ที่อยู่ในสำนักงานประกันสังคมซึ่งดิฉันจะได้พูดต่อจากนี้เพื่อให้สอดคล้องกับคำแถลงนโยบายข้อ10ของท่านนะคะดิฉันจะขอเริ่มจากเรื่องแรกก็คือการเร่งกระบวนการสืบสวนสอบสวนวินัยกรณีลงทุนในตึกสกายนายค่ะ ซึ่งตอนนี้บางคนอาจจะได้รับกรรมไปนิดหน่อยแล้วนะคะโดนเด้งโดนย้ายแต่บางคนก็ยังเสพสุขอยู่บนกองเงินที่ตอดกินเอาจากคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนได้เป็นรัฐมนตรีและไม่มีวี่แววว่าจะถูกชดใช้ความผิดแต่อย่างใด ข้อกังวลของดิฉันค่ะคือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องกับตึกสกายนายอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยเป็นอดีตเจ้าของตึกสกายนายก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่า Cash Capital หรือ ICE ซื้อตึกมาตอนปี 60 ค่ะ แม้ท่านจะไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่แต่คนในตลาดตอนนั้นเขาก็รู้กันว่าราคามันต่ำพันล้านหลังจากรีโนเวทเสร็จแล้ว สิงหา 62 ค่ะขายต่อไปในราคาไม่ถึง 2,000 ล้านบาทตอนท่านตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้บอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นในกรณีว่าประกันสังคมเนี่ยซื้อตึกมาไม่บอกว่าคุ้มค่าหรือไม่อย่างไรนะทำไมท่านไม่ลองแสดงความคิดเห็นดูสักหน่อยคะ62 ขายไป 2,000 ล้าน ผ่านไป 2-3 ปีกลายเป็น 7,000 ล้านคนทำธุรกิจแถมยังเคยเป็นเจ้าของตึกเองท่านจะไม่เอ๊ะไม่อ๋ออะไรหน่อยเลยเหรอ วันนั้นท่านไม่ตอบไม่เป็นไรนะคะแต่วันนี้ค่ะในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองและท่านเป็นรัฐมนตรีในครม.ชุดนี้ท่านควรจะเป็นคนที่ให้ความเห็นได้ดีที่สุดว่าราคาของตึกมันควรจะเป็นเท่าไหร่ หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็รีบสไลด์หน้าออกมาบอกว่าตนเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องกรณีตึกสกายนายมันใจซื่อมือสะอาดอยู่คนเดียวทั้งๆที่รอบตัวเนี่ยมีแต่เรื่องสกปรกเต็มไปหมด ประเทศนี้ประชาชนเขากินข้าวนะเขาไม่ได้กินหญ้า เรื่องนี้มันชัดเจนค่ะว่ามันมีกลิ่นทุจริตแรงมากถ้าท่านบอกว่าไม่เกี่ยวข้องสิ่งที่ท่านควรจะทำคืออะไรท่านต้องให้ความร่วมมือและพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนแต่นี่ไล่ออกมาฟ้องคนเป็นว่าเล่นมันเหมือนตัวอะไรที่มันโดนน้ำร้อนนะคะ ถ้าท่านสุชาติไม่รู้ ดิฉันขอถามนะคะ สุนัขที่ไหนมันจะรู้คะและใคร มันเป็นคนสั่งให้ย้ายหน้าห้องปลัดไปอยู่ในอนุลงทุนจนสุดท้ายเนี่ยเข็นตึกออกมาจนได้ เรายกมือโหวตคุณอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงค่ะแต่เราให้ไปทำสองอย่างสองหน้าที่ก็คือ 1. ยุบสภาภายใน4 เดือนและ ริเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญวางหมุดหมายแรกสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเราไม่ได้เลือกให้ท่านไปแต่งตั้งคนเฮงซวยคนคดโกงมาเป็นรัฐมนตรีณเวลานั้นค่ะ